ช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เรามีเหตุการณ์เรือเกยตื้นที่เกาะล้าน อุบัติเหตุลักษณะนี้เกิดขึ้นกับเรือบ่อยๆ ทั้งเรือไทยและเรือต่างชาติ แต่ขั้นตอนการกู้เรือค่อนข้างยากและซับซ้อน และมีอยู่ไม่กี่บริษัทในโลกที่มีความชำนาญด้านการกู้เรือ ตัวอย่างเรือเบลีนาที่ให้บริษัทไฟโอเชียนซาเวจกู้เรือที่ติดตื้น บริเวณเกาะทางตอนใต้ของมาเลเซีย ในมหาสมุทรอินเดียปี สองพันสิบหก เนื่องจากเรือติดตื้นอยู่บนเกาะต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ในการขนส่ง ใช้กัปตัน สาม คน วิศวกรอีก สาม คน และรวมทีมงานมากกว่า สี่สิบ คนบนเรือ ขั้นตอนเริ่มตั้งแต่ตั้งแคมป์บนโขดหิน หลังจากนั้นส่งนักดำน้ำลงไปสำรวจใต้ท้องเรือ เพื่อปิดจุดที่รั่วไหล เริ่มสูบน้ำออกจากตัวเรือและน้ำมันปนเปื้อนที่เข้ามาท่วมในห้องเครื่องนำมาใส่ถังบนเรือ และให้เฮลิคอปเตอร์มารับไปกำจัดทิ้งบนฝั่ง จากนั้นปิดฝาระวางลงให้หมด แล้วเชื่อมเหล็กรอบๆฝาให้แน่น อัดลมลงไปในระวาง เพื่อให้น้ำในระวางล้นออกมาตามท่อ air vent หลังจากปั๊มน้ำออกหมดทั้งลำก็เชื่อมเหล็กเพื่อเสริมความแข็งแรง บริเวณพุกที่ต้องใช้เชือกหรือลวดมาคล้องสำหรับดึงเรือออก ใช้เรือ tug สองลำลากเรือออกจากหินที่เกยตื้นได้สำเร็จ รวมใช้เวลา สี่สิบ วัน ใช้เฮลิคอปเตอร์มากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เที่ยว ความจริงบริษัทไฟโอเชียนซาเวจควรจะมาดูงานที่ประเทศไทย กู้เรือติดเกาะล้านใช้แค่เรือ tug ไม่กี่ลำลากออกมาครึ่งวันก็เสร็จ และไม่มีการรั่วไหลของมลภาวะทางทะเล ไม่ต้องเล่นใหญ่ใช้เฮลิคอปเตอร์ ไม่ต้องจ้างนายช่างต่างชาติ มาคุมงานให้เปลืองค่าใช้จ่าย แค่คนไทยไม่กี่คนก็ดึงออกได้แล้ว